เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี นำโดยนางสาวอภิสรา เกตอินทร์ นายอำเภอคลองหลวง ได้จัดประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน ประจำเดือนมิถุนายน ณ ห้องประชุม อาคารปลูกศรัทธา วัดพระธรรมกาย เพื่อชี้แจงข้อราชการและดำเนินการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล และผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี เกี่ยวกับการปฏิบัติราชการ ในการนี้ได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาสุธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้แสดงธรรม ทั้งยังได้นำผู้เข้าร่วมประชุม ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ ตามแนวทางโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ของคณะสงฆ์ก่อนเข้าสู่วาระการประชุม ซึ่งทางวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ได้ให้การสนับสนุนด้านสถานที่ เครื่องดื่ม อาหารว่าง และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ แก่ผู้เข้าร่วมการประชุมด้วยค่ะ